รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ร่วมชูรักชูรสโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ชูรักชูรสกับโน้ตและก็พี่ภูมิค่ะ
ผู้ชมครับถ้าเริ่มพูดถึงเรื่องของความรักหรือว่าเรื่องของเซ็กส์นะครับไม่ต้องดูรายการอื่นเลย รายการนี้เท่านั้นครับ ชูรักชูรสนั่นเองครับ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยผมและก็โน้ตมีประเด็นสำคัญนะครับที่ผมเชื่อว่าทั้งผู้หญิงและผู้ชายหลายๆคนแหละ คงสงสัย
ค่ะ
การมีเซ็กส์สามารถทำให้ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันเหนียวแน่นขึ้นได้จริงหรือไม่ครับ
จริงนะ
จริง
จริงนะคะ
จริงไหมรู้สึกว่า
เชื่อครับ
โอ้
อธิบายเป็นคำพูดไม่ได้
มันรู้สึกได้ผูกพันและแบบได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นมากกว่าครับ
เอาเป็นว่าเราพักกันสักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวมาต่อกันช่วงหน้าค่ะ รับรองว่าแซ่บแน่นอนค่ะ
หมอเคยพูดคุยกับเด็กๆ ในห้องตรวจ แล้วก็พบว่าเด็กขนาดอนุบาลเนี่ยค่ะ หลายคนเริ่มเข้าใจคำว่าความรู้สึกทางเพศ ชวนคุยเลย เวลาคนเขารักกัน เขาก็จะกอดกันแบบนี้ แต่ว่าเรื่องอย่างนี้เนี่ยหนูรู้ไหมว่าเราทำกับคนอื่นไม่ได้
แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว